Fish! Fish, Fish yeah. <laughs> <laughs> wow. Wow. กลัวเหรอไม่นั่งเหรอโ <little> oh, อ้เสียไมเจไหน

Tito, can we knock me down, knock me down? Daddy shot. Yeah. <laughs>

นายจุ๊บก,ก,กันจุ๊บจุ๊บจุ๊บเพน p ินกอนจุกก๊ะโอ้รักมากกับโลกรักมากก็โหได้น้องแล้วนะครับน้องเพนิ้นเพื่อนใหม่มีการแสดงมายากน,นะครับเด็กอึ้งครับมีเด็กอึ้ง